Podcast ธรรมะ เล่าโดยนายรภัสวัฒน์ วรทัพสิริ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ นายรภัสวัฒน์ วรทัพสิริ นะครับในวันนี้นะครับผมจะมาพูดกับถึงเรื่องราวที่เป็นประเด็นในสังคมอยู่กันถึงตอนนี้นะครับผมก็คือที่หลายคนเขาบอกกันว่าการมี connection เนี่ย สำคัญ นะฮะแต่วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของในเชิงพุทธศาสนานะครับว่าการมี connection เนี่ยสำคัญไหม นะครับผมนะฮะก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ connection เนี่ยหมายถึงอะไรก็หมายถึงการที่มีเครือข่ายมีเพื่อนมีฝูงนะครับผมเพื่อที่จะอำนวยสิ่งสะดวกต่างๆเนี่ยอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยให้กับ ตัวของเราเองนะครับในการ ดำเนินเรื่องราวต่างๆหรือการติดต่อประสานงานต่างๆให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับผมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองอย่างผิวเผินหรือมองแบบทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะแบบว่าจู่ๆเนี่ยมีคนเนี่ยเอา สิ่งดีๆมาให้เรา ทำให้เราทำอะไรสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมเรามองตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถามว่าแล้วทีนี้เนี่ยถามว่าในแง่มุมของศาสนาพุทธเนี่ยการมี connection เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหมนะครับก็ต้องตอบว่ามีทั้งดีและไม่ดี นะครับถามว่าแง่ที่ดีเนี่ยคือยังไงฮะ แง่ที่ดีเนี่ยคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนที่ดีเนี่ยมี connection ที่ดีเนี่ยนะครับผม มันก็จะเป็นมงคลกับชีวิตครับ ตามที่พุทธเจ้าท่านตรัสครับ คบบัณฑิตเป็นมงคลชีวิตข้อที่2นะฮะซึ่งการมีเพื่อนที่ดีเนี่ยนะครับผม สามารถทำอะไรเราได้บ้างครับสามารถทำอะไรให้เราได้บ้างฮะ1ครับสามารถช่วยเหลือเราได้2นะครับให้คำแนะนำ ในทางดีๆได้นะฮะ อย่างเช่นนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะในอดีตชาติของพระอานนท์นะครับผมซึ่งเรื่องนี้ปรากฏในนารทชาดกนะครับผมในอดีตชาติพระอานนท์เนี่ย ตัวท่านเนี่ยนะครับผมเคยเกิดเป็นคนในแคว้นมคธ นะฮะเราไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีนะครับแนะนำให้ไปแย่งภรรยาคนอื่น นะครับก็ทำแบบนี้อยู่ตลอดเลยในชาตินั้นนะครับทีนี้พอตายไปนะครับอกุศลกรรมยังไม่มาให้ผล ก็ยังมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่แต่รอบนี้ รอบที่มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นะครับ ตัวท่านในตอนนั้นนะครับมาเจอเพื่อนที่ดีแนะนำให้รักษาศีลแล้วก็รักษาอุโบสถศีลในวันพระใหญ่ นะครับนะฮะครับผมทีนี้ปรากฏว่าทีนี้ท่านก็ทำบุญมาตลอดชีวิตเลยแต่ทีนี้ปรากฏว่าบุญมันยังไม่ให้ผลครับเพราะอกุศลเนี่ยมันมาให้ผลก่อนนะฮะก็เลยทำให้ท่านเนี่ยไปตกโลลุวานรกนะครับพอตกมาแล้วเนี่ย ก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนะฮะโดนตอนโดนอะไรอย่างนี้นะครับพอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นกระเทยนะครับสลับไปกับการเกิดเป็นเพศหญิงอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นกันว่านะครับว่าในสองชาติของพระอานนท์เนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับผมในชาติที่ผมกล่าวไป ในตอนแรกนะครับก็คือว่า ไปเจอเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนก็แนะนำให้ไปแย่งภรรยาคนอื่นนะครับสองพอมาอีกชาติหนึ่งเนี่ยเจอเพื่อนที่ดีเพื่อนก็แนะนำให้รักษาศีลนะครับทำบุญนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต่างกันนะครับผมระหว่างการที่เรามีเพื่อนดีกับเพื่อนที่ไม่ดี นะครับผมก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะครับอย่างเช่น พระเจ้าชาติศัตรูกับพระเทวทัตอย่างเงี้ยสุดท้ายพระเจ้าชาติศัตรูต้องไปตกรัวกุมพีเพราะว่าเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตที่ให้ปลงพระชนพระบิดาตัวเอง นะครับผมนะฮะแล้วถามว่าการมีเพื่อนที่ดีเนี่ยนะครับผม สิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะตามมานะครับถามว่าการมีเพื่อนที่ดีเนี่ยนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมนะครับการเจริญโพชฌงค์7เนี่ยนะครับผมเขาก็ในอรรถกถา มหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าการเจริญโพชฌงค์7เนี่ยจะต้องมีเพื่อนนะครับผมเพื่อนที่เรียกง่ายว่าเคยได้ โพชฌงค์7มาก่อน นะครับผมเคยปฏิบัติโพชฌงค์7เนี้ยมาก่อน นะครับแล้วทีนี้เนี่ย ทีเนี้ยพอ ถามว่า คือพอได้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยนะครับได้เพื่อนมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ปฏิบัติโพชฌงค์7เนี่ยได้สำเร็จ นะครับแล้วการคบเพื่อนที่ดีเนี่ยนะครับผมก็สามารถนำทางให้เราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ทั้งทางโลกและทางธรรมเลย นะครับผมอย่างเช่นทางโลกเนี่ยถ้าหากว่าใครศึกษาเรื่องของหัวใจเศรษฐี4ประการเนี่ยนะครับผมก็คือนะฮะหัวใจเศรษฐี4ประการประกอบไปด้วย1นะครับผม อุรขาฐานะสัมปทาก็คือการประกอบ อาชีพสุจริต นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นข้าราชการหรือจะเป็นทำอาชีพอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำได้รวยได้หมดนะครับ ข้อ2นะครับ อารักขสัมปทาคือการเก็บเงินเอาไว้ในที่ปลอดภัยเช่นกระปุกออมสินธนาคารนะครับผม3นะครับกัลยาณมิตตาคือการคบเพื่อนที่ดี นะครับ4สมชีวิตตาคือการทำให้รายรับมากกว่ารายจ่าย ทีนี้เนี่ยนะครับผม ในส่วนของ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสต่อไปอีกนะครับว่า ถ้าหากว่าเราได้เงินมาแล้วเนี่ย เราไม่ควรทำให้เงินเนี่ยมันรั่วไหลโดยการที่ว่า1เป็นนักเลงสุรา2เป็นนักเลงผู้หญิง3เป็นนักเลงการพนัน4คบเพื่อนชั่ว นะฮะ พระพุทธเจ้าท่านย้ำ2ครั้งเลยนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะเป็นเศรษฐีในชาตินี้ นะครับก็คือง่ายๆว่าต้องมีเพื่อนที่ดีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมการที่เราจะมี connection เนี่ยนะครับผมก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเครือข่ายที่ดีนะครับนำพากันไปสู่สิ่งที่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน นะครับผมไม่ใช่ว่าเพื่อนชักชวนไปในทางฉิบหายเช่นไปเป็นนักเลงผู้หญิงนะฮะไป แบบ ไปแย่งภรรยาคนอื่นนะครับผม ตามที่พระอานนท์น่ะเคยทำมานะครับใน อดีตชาตินะครับผมก็คือเรียกง่ายว่า มันไม่ควรทำอะนะครับผมนะฮะอย่างหลายคนเนี่ยเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะเขาบอกว่า เราอะอยากเป็นคนแบบไหนอะก็ให้เราไปอยู่ในสังคมนั้นนะครับอยากรวยก็ให้ไปอยู่ในสังคมคนรวย อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถามว่า ตรงเนี้ยมันทำให้เรารวยได้ไหมอะถามว่าจริงๆอะถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่สังคมคนรวยแต่สังคมคนรวยเนี่ยเป็นสังคมที่แบบว่ามีแต่คนไม่ดีอะอะไรทำนองแบบเนี้ย เราก็รวยไม่ได้นะฮะครับผม นะฮะเราก็รวยไม่ได้นะครับก็คือเรียกง่ายว่า มันจะกลายเป็นว่าดีไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะไปทำชั่วแบบเขาด้วยก็ได้ นะครับเราดูได้จากนี่เลยพระเทวทัตกับพระเจ้าชาติศัตรูถามว่าพระเทวทัตไปคบกับพระเจ้าชาติศัตรูถามว่าพระเทวทัต ได้เป็นกษัตริย์ไหมก็ไม่ได้เป็น ได้เป็น ศาสดาไหมก็ไม่ได้เป็นสุดท้ายก็ต้องตกอเวจีอีกนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเราอยากจะรวยหรืออยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับผมต้องคบเพื่อนที่ดีเลยครับ นะฮะต้องมีกัลยาณมิตรนะครับผมแล้วเราเองเนี่ยก็ต้องดำเนินชีวิตไปตามหลักธรรมทางศาสนาพุทธด้วย นะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับผม หลักกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับผมการที่เราจะดูเนี่ยว่าคนนี้เป็นกัลยาณมิตรหรือเปล่าเนี่ยนะครับมีหลักการดูด้วยกัน7ข้อเรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม7ประการนะครับผมก็คืออันเนี้ยนะครับผมมาจากพระสูตรนะครับผมพระสูตรชื่อว่าสักกสูตรที่2นะครับผมซึ่งพระสูตรนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับกัลยาณมิตรธรรมเนี่ย มีด้วยกัน7ข้อก็คือ1ปิโยนะครับปิโยแปลว่าน่ารัก คบแล้วเนี่ยเราสบายใจนะครับน่าสนิทสนมด้วยชวนอยากให้เข้าไปปรึกษาไต่ถามนะครับ น่ารักคืออย่างเช่นเวลาสมมุติอะเราเห็นเฮ้ยคนนี้เป็นคนดีเว้ยมีศีลห้าเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีศีลห้าเนี่ย เราก็เข้าไปคุยกับเขานะครับเราเห็นว่าเอ้ยเราคุยกับเขาเราสบายใจเนาะไม่ใช่เข้าไปปุ๊บเขาดูถูกเราว่าเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจับผิดเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ใช่แล้วครับผมนะฮะนะครับผมข้อ2นะครับเขารู้น่าเคารพ ในฐานประพฤติสมควรแก่ฐานะให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นที่พึ่งได้และปลอดภัยนะครับอย่างเช่นอะ สมมุติเราเห็นเพื่อนคนนี้เฮ้ยดูแล้วน่าคบเว้ยเราสามารถปรึกษาอะไรเขาได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วดูแล้วเขาก็แบบไม่อยากให้คำปรึกษาเราไม่อยากให้ความช่วยเหลืออะไรเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะครับผม ภาวนิโยนะครับน่าเจริญใจน่ายกย่องนะครับในฐานทรงคุณคือความรู้และภูมิปัญญาแท้จริงทั้งเป็นผู้ฝึกอบรมและปรับปรุงตนเองอยู่เสมอควรเอาอย่างทำให้ระลึกและเอ่ยอ้างด้วยความซาบซึ้งภูมิใจก็คือง่ายๆว่าพอเราคบแล้วเนี่ยนะครับผมเรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้นี่หูน่ายกย่องจริงเขาอาจจะแบบว่าเป็นคนดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเจอคนแก่ก็ลุก สละที่นั่งให้ช่วยเหลือคนแก่อะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ชอบทำบุญนะครับแล้วก็มีความรู้ด้วยคือเรียกง่ายว่าเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้คู่คุณธรรมนั่นเองนะฮะตามหลักภาษาทางโลกนะครับผมลักษณะนี้นะครับผม4นะครับ วัตตาจะนะครับรู้จักพูดให้ได้ผลรู้จักชี้แจงให้เข้าใจรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดอะไรอย่างไรคอยให้คำแนะนำว่ากล่าวตักเตือนเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะครับก็ตามที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าพอเราคบคนนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราทำอะไรบกพร่องเนี่ยเขาก็เตือนเราอะไรเงี้ยหรือเรามีบางทีบางครั้งเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยเขาก็อธิบายให้เราฟังถ้าเกิดเขารู้ในสิ่งนั้นนะครับในสิ่งที่เราสงสัยอะนะครับผมเขาอธิบายให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบหวงความรู้หวงอะไรอย่างงี้นี่ก็ไม่ใช่อะนะครับผม นะฮะวัจกะนกะขโมนะครับอดทนต่อถ้อยคำนะครับพร้อมที่รับฟังคำปรึกษาซักถามคำเสนอและข้อวิพากษ์วิจารณ์อดทนฟังได้ไม่เบื่อไม่ฉุนเฉียวนะครับอย่างเช่น นะครับคืออย่างบางทีบางครั้งเราเอาอะไรเข้าไปปรึกษาเขาเนี่ย เขาพร้อมเขาเต็มใจที่จะให้คำปรึกษาเรานะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย โอ้โหแบบพอเราไปให้คำปรึกษาเขาปุ๊บเนี่ยเอาไปขอคำปรึกษาเขาเนี่ยปุ๊บ หน้าบึ้งตึงเลยด่าเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยอย่างสมมุติเนี่ย เรา ไม่เข้าใจตรงเนี้ยอย่างเช่นในเรื่องของ วิชาภาษาไทยอะนะครับสมมุติว่าเราเรียนวิชาภาษาไทยอย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจตรงเนี้ย นะครับเราไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนโอ้โหหน้าบึ้งตึงรำคาญดีไม่ดีก็ด่าเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ใช่กัลยาณมิตรแล้วนะครับผม6นะครับคมะพีรยะจะกัถะกตานะครับแถลงเรื่องล้ำลึกได้สามารถอธิบายเรื่องยุ่งยากซับซ้อนให้เข้าใจและให้เรียนรู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปนะครับอย่างเช่น สมมุติว่าเนี่ยเราเรียนภาษาลาวมาเนี่ยนะครับแล้วเราไม่เข้าใจอย่างเช่นเวลาเขาบอกว่าอะไรนะ ค่อยโซอะไรอย่างเงี้ยนะครับภาษาลาวอะนะครับค่อยโซเราไม่เข้าใจคำนี้เขาว่าค่อยโซเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับไปถามเพื่อนที่ดีคนนี้เขาก็จะอธิบายว่าอ๋อค่อยโซเนี่ยมันแปลว่าฉันป่วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรืออย่างภาษาเขมรเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นนะครับผมอย่างเช่นคำว่าขยมเทศจอพระรามเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือหมายความว่าฉันจะไปเที่ยวพระรามเก้านะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปถามเพื่อนเอ้ย คำนี้มันแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนที่ดีเขาจะอธิบายให้ฟังแต่เพื่อนที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็จะอะไรด่า เขาก็จะแบบไม่สามารถนะครับเขาอาจจะด่าเราออกมาก็ได้นะครับผมแถลงเรื่องลับลึกได้นะครับก็อย่างเช่นอย่างเช่นในเรื่องของอย่างเช่น คอยโซแปลว่าฉันป่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะแถลงว่าเอ้ยทำไมภาษาลาวพูดแบบนี้เนาะคอยโซอ๋อคอยแปลว่าฉันโซแปลว่าป่วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเช่นภาษาเขมรขยมเทสจอพระรามเก้า แปลว่านะครับฉันจะไปเที่ยวพระรามเก้าเขาอธิบายให้ฟังว่าอ๋อขยมเนี่ยกาเทศจอเนี่ยเป็นภาษาเขมรนะภาษาเขมรได้รับอิทธิพลมาจากอักษรปรวะในอินเดียทางตอนกลางนะอะไรอย่างเงี้ยเขาอธิบายได้นะครับผมก็จะไม่มีฉุนเฉียวอะไรออกมาอย่างเอาง่ายๆอย่างผมเนี่ยที่ผมเคยเจอมาหลายๆคนเลยนะครับผมบางทีบางครั้งไปถามเงี้ยก็รำคาญ อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็เป็นหน้าที่ของเขาแต่ดูแล้วก็ไม่อยากตอบเท่าไหร่อ่ะนะครับผมอันเนี้ยก็ไม่ใช่กัลยาณมิตรนะครับผม7นะครับผมโนฐานะเนนิ โยชันเยนะครับไม่ชักนำในอาถรรพ์คือไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหลหรือชักจูงไปทางเสื่อมเสียเช่นชักจูงให้เราไปดื่มเหล้าชักจูงให้เราไปนักเลงผู้หญิงชักจูงให้เรา ไปยุ่งกับการพนันหรือชักจูงให้เราไปในทางที่มันไม่ดีเช่นการทำผิดศีลอย่างเงี้ยนะครับผมผิดหลักอกุศลกรรมบท10อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือง่ายๆว่าหลักกัลยาณมิตรธรรมกัลยาณมิตรธรรม7ประการ7ข้อนี้นะครับก็เป็นวิธีดูนะครับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยของเราเนี่ยมีหลักกัลยาณมิตรธรรมไหม ถ้าไม่มีก็หลีกเลี่ยงนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับหลักกัลยาณมิตรเนี่ย นอกจากกัลยาณมิตรธรรมแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนคนนี้มีศีลไหมนะครับผมมีศีลหรือเปล่านะครับแล้วทางที่ดีเนี่ยอย่างน้อยเพื่อนคนนี้ควรจะมีความเข้าใจในหลักของ ธรรมะในระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้ปรากฏในหลักของวิสุทธิมรรคนะครับในตำราวิสุทธิมรรคนะฮะว่า กัลยาณมิตรเนี่ยต้องมีลักษณะด้วยกัน3อย่างคือกัลยาณมิตรธรรมนะครับแล้วก็มีศีลแล้วก็ควรที่จะเข้าใจเนี่ยพระไตรปิฎกอย่างน้อยสัก หัวข้อหนึ่งอย่างเช่น นิทานชาดกอย่างเงี้ยนะครับผมนิทานชาดก หรือบางทีบางครั้งก็ อภิธรรม เช่นเรื่องปรมัตถธรรม4เงี้ยหรืออย่างเช่นบางคนเนี้ยเคยบวชมาใช่ไหมก็เข้าใจหลักวินัยสงฆ์อย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าวินัยสงฆ์แต่ละข้อเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ก็คือหลักกัลยาณมิตรตามหลักศาสนาพุทธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยอยากจะสร้างเครือข่ายสร้าง connection เนี่ยนะครับผมถามว่าทำได้ครับแต่เครือข่าย connection เนี่ยต้องเป็นเพื่อนที่ดีนะครับแล้วเพื่อนที่ดีเนี่ยก็ต้องมีหลักกัลยาณมิตรธรรมด้วยนะครับผมคือง่ายๆว่าเป็นกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับเราคบไปเนี่ย ดีไม่ดีเราก็จะมีแต่ความทุกข์ นะครับแล้วดีไม่ดีเนี่ยก็ทำให้เราเสียทรัพย์อีกแล้วดีไม่ดีเนี่ยนะครับก็ถึงขั้นที่ว่า เสียชีวิตได้เลยนะครับอย่างหลายๆเคสที่เราเห็นตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยคบเพื่อนที่ไม่ดีพาไปตีกันพาไปกินเหล้าเมายาเสพยา ไอ้นี่อีกนะครับผมเสพยาเกินขนาดเสียชีวิตอีก บางคนนะฮะหนักเลย รีรันฟันแทงนะฮะตายเสียชีวิตอีก นะครับผมหรือบางคนเนี่ยใหญ่ไปกว่านั้นนะครับผมไปสร้าง connection นะฮะจนตัวเองเติบโตขึ้นมาในสังคมนะฮะ ก็เสียชีวิตก็มีครับอายุสั้นตายก่อนวัยอันควรนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าการคบเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยเป็นเงื่อนไขหนึ่งอะนะครับผมที่เราทำให้ตัวเราเนี่ย อายุสั้นนะครับถามว่าอันเนี้ยมีปรากฏใน พระสูตรด้วยนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าเป็นเรื่องของเหตุที่ทำให้อายุสั้นอายุยืนนะครับก็คือว่าเรียกง่ายว่าถ้าหากว่าคุณคบเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยนะครับผม คือคุณเตรียมสรุปได้ง่ายๆเลยครับว่าอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณเนี่ย นะครับผมเสียทรัพย์ นะครับแล้วก็ เรียกง่ายว่าเสียชีวิตได้ นะครับซึ่งเรื่องของการคบเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ยจนทำให้เราเสียชีวิตได้เนี่ยมีปรากฏในอนายุสสสูตรที่1แล้วก็อานายุสสูตรที่2นะครับลองไปหามาอ่านได้นะครับเรื่องนี้นะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าการที่เราจะมี connection เนี่ยนะครับควรจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือควรจะเป็นเพื่อนที่ดีนะครับควรจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะฮะครับผมไม่ใช่ว่าเรามี connection มีเครือข่ายแล้วตัวเองต้องมานั่งทุกข์เพราะว่าคนนั้นก็เป็นคนพาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับแล้วเนี้ยที่ผมอยากจะฝากไว้อีกเรื่องนึงอะนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่า นะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าคือเรื่องเนี้ยที่หลายคนบอกว่าเฮ้ย คบคนอะไรนะคนจนเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรเลยอันนี้คือผมเคยได้ยินนะอันเนี้ยผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าเฮ้ย จริงหรือเปล่าคบเพื่อนคนจนน่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับอันนี้เนี่ย ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับผม นะฮะซึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือเป็นเรื่องในสมัยพระเจ้าองค์ก่อนนะครับผมก็คือในอดีตเนี่ยนะครับผมพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเกิดเป็นโชติกะ นะครับผมเกิดเป็นผู้ชายที่ชื่อว่าโชติกะแล้วมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคติการะนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่า ตัวของ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว นะครับผมเสด็จอุบัติขึ้นปุ๊บคติการะทราบเรื่องนี้นะครับก็พาพระสมณโคดมพระ สมณโคดมในตอนนั้นนะครับก็คือเป็นนายโชติกะเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ปรากฏว่านายโชติกะบอกว่าโอ้ยจะจริงเหรออะไรทำนองแบบนี้จะจริงเหรอพระเจ้าอุบัติขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องของง่ายเลยนะเขาจะเป็นพระเจ้าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคติการะนะครับก็ขยันขยอนะฮะแล้วก็ดึงตัวไปนะครับไปเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับพอได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะครับผมคติการะเนี่ยก็กลายเป็นพระอนาคามีส่วนโชติกะเนี่ยก็เรียกง่ายว่าก็คือเรียกง่ายว่าออกบวชเลยอะนะครับผมพอฟังไปปุ๊บพอรู้ว่าเรียกง่ายว่าพอไปเข้าเฝ้าปุ๊บเนี่ยนะครับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเองก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยนายคนนี้ คือนาย อะไรนะนายโชติกะเนี่ยจะกลายเป็นผู้เจ้าในอนาคตนะอะไรทำนองแบบนี้ผู้เจ้าในตอนนั้นก็เลยออกบวชนะครับผมส่วนคติการะเนี่ยเขาก็เป็นฆราวาสต่อไปแล้วก็เป็นอัครอุบาสกด้วยนะครับก็คือเรียกง่ายว่าเจอเพื่อนที่ดีอ่ะเห็นไหมครับก็นำพาไปสู่สิ่งที่ดีทั้งที่ว่าคติการะชาดกเนี่ยผมลืมบอกไปนะฮะคติการะชาดคติการะอุบาสกเนี่ยนะครับผมเขาก็เรียกง่ายว่าคือเป็นช่างปั้นหม้อนะครับผมคือเรียกว่ามีฐานะค่อนข้างที่จะยากจนนะครับอันนี้ปรากฏในพระสูตรนะฮะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผม เพื่อนจะจนก็ได้นะครับผมแต่ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีนะครับอย่างเช่นคติการะอุบาสกเนี่ยนะครับผมแล้วก็สาวกหลายๆท่านนะครับอย่างเช่นนางขุดคชุตราอย่างเงี้ยนะครับผมเดิมทีเนี่ยเป็นแค่สาวใช้นะฮะแต่พอเทศธรรมะให้กับเจ้านายคือนางสามาวดีแล้วเหล่าบริวารฟังเนี่ยจนกระทั่งบรรลุธรรมเนี่ยนะครับผม นางสามาวดีก็แต่งตั้งให้นางขุดคชุตราเนี่ย เป็นอาจารย์ของตัวเอง นะครับนะฮะเห็นไหมครับ นางขุดคชุตราฐานะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคติการะอุบาสกฐานะก็ไม่ได้แบบว่าดีอะไรนะฮะแต่ว่าก็สามารถนำพาเนี่ย เพื่อนของตัวเองเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีได้คือการบรรลุธรรม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีกัลยาณมิตรเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยนะครับ การที่เราจะสร้างเครือข่ายเนี่ยถ้าเป็นเครือข่ายที่ดีเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับเพราะสามารถนำพากันไปสู่สิ่งที่ดีได้แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ถ้าเป็นเครือข่ายที่แย่เนี่ย เพื่อนไม่ดีชักชวนกันไป ยุ่งกับอบายมุขไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมาย ชีวิตเราก็แย่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องที่ผมนำมาพูดในวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้ นะครับผมว่าคนเราเนี่ยมีเครือข่ายมีได้ แต่เครือข่ายและเพื่อนต้องเป็นคนดีด้วยครับ โอเคครับเนื้อหาของในรายการเราในวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ